ตลาดแฟรนไชส์ไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมูลค่าสูงถึงกว่า สามแสนล้านบาท แสดงให้เห็นถึงศักยภาพ การเติบโตที่แข็งแกร่ง และโอกาสลงทุนที่น่าสนใจยืนยันความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการและผู้บริโภคในระบบแฟรนไชส์ ธุรกิจดาวรุ่งที่น่าจับตามองได้แก่ธุรกิจการแพทย์และดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งตอบรับสังคมสูงวัย และธุรกิจความงามที่ได้รับความนิยมต่อเนื่อง โดยเฉพาะการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม และนวัตกรรมความงามที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ ตัวอย่างความสำเร็จที่โดดเด่นคือ บี ซี หรือ Beauty Center ออนไลน์แฟรนไชส์ความงาม ที่ดำเนินงานออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอบโจทย์ยุคดิจิทัลลงตัว บี ซี พิสูจน์แล้วว่าการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้บริหารจัดการและให้บริการลูกค้าสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันมหาศาล BCO แสดงว่าโมเดลธุรกิจที่ทันสมัย และเข้าถึงง่าย สร้างผลตอบแทนที่ดีเยี่ยมได้แม้ ในตลาดที่มีการแข่งขันสูงนี่คือบทพิสูจน์ว่านวัตกรรม และการปรับตัวคือหัวใจสำคัญขับเคลื่อนธุรกิจให้ประสบความสำเร็จในยุคปัจจุบัน ปัจจัยสำคัญสู่ความสำเร็จของแฟรนไชส์คือต้องทันสมัย ลงทุนต่ำคืนทุนไว และมีระบบการจัดการที่ดีเยี่ยม การเลือกแฟรนไชส์ที่ตอบโจทย์เหล่านี้จะช่วยให้ผู้ลงทุนคว้าโอกาสในตลาดที่กำลังเติบโตและสร้างผลกำไรได้อย่างยั่งยืน